สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยในจุดๆนี้แล้วนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็เป็นวันแบบ Krixi Day Krixi แห่งชาตินะครับผมอาการีน่าก็เลยแบบมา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 นี่มา มาเสียตังกันด้วยการเอาสกินครับ Majo Hime Krixi กลับมาครับ กิจกรรมเส้นทางเจ้าหญิงเวทมนต์เหมือนเดิมเลยนะปกคล้ายเดิมมากเริ่มต้นหนึ่งคูปองเท่านั้น กิจกรรมอยู่ สอง อาทิตย์นะครับผมจะเป็นยังไงช่อง Gor Or For จะเจ็บให้ดูแน่นอนนะครับผม โอเคก่อนไปรับชมครับอ่ะก่อนอื่นนะโฮมรูมนิดนึงว่าการที่เราจะเลือกร้านเติมเกมนะครับผมผมก็ไม่ได้บอกว่าร้านผมดีที่สุดหรืออะไรนะแต่ว่าร้านที่เราควรจะเลือกนะอย่างน้อยครับควรจะเลือกในรูปแบบบริษัทแล้วก็การรับกดให้มันถูกลงมัน คือมันมีจริงไหมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่การให้ ไอ ดี คนอื่นน่ะมันมีความเสี่ยงเยอะมาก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 เลยนะครับผมเห็นราคาถูกหน่อยเนี่ยก็แล้วแต่ละกันแล้วแต่ทุกคนตัดสินใจแต่ผมบอกเลยว่า ความโลภเนี่ยจะก่อให้เกิดการโกงได้นึกออกปะถ้าเราไม่โลภเราก็ขายเราก็ซื้อตามราคาแบบร้านที่ตรงไปตรงมาจดทะเบียนบริษัทเนี่ยอันนี้จะ happy กว่านะครับผมร้านผมก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคนที่เธอฝันนะครับผมอ่ะมา กิจกรรม Krixi ครับมาถึงมันก็จะให้เราเลือกอ่าหินอะไรเอ้ยเลือกแบบ skin สามชิ้นก่อนนะครับผมอ่ะก็เลือกไปก่อนตึ้งตึ้งตึ้งเลือกหินนาคอนแล้วกันเข้าใจว่ายังไม่เต็มนะครับผมอ่ะกิจกรรมเดี๋ยวขอไปอ่านกติกาคร่าวๆนิดนึงเลยนะครับผม กิจกรรมอยู่สองอาทิตย์อันนี้ แล้วก็สามารถใช้เหรียญเจ้าหญิงเวทมนต์เพื่อเล่นกิจกรรมฟรีได้ไอเหรียญเจ้าหญิงเวทมนต์คืออะไรไปเติมปองต้นเดือนครับผมแนะนำว่าคุณต้อง login สองวันจะได้ทั้งหมดห้าร้อยเหรียญนะสำหรับใครที่เมื่อวานไม่ได้เติมไม่เป็นไรเติมไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปสุ่มพรุ่งนี้นึกออกป่ะ login วันนี้กับ login พรุ่งนี้ก่อนคือต้อง login ให้ได้สองวันก่อนแต่ว่าสมมุติบอกว่าพี่ผมไม่ไหวแล้วผมเติมวันแรกแล้วผมอยากได้วันแรกก็ไม่เป็นไรคุณก็เสียเพิ่มอีกสี่ร้อยห้าสิบคูปองมันเป็นการฝึกความอดทนว่าคุณจะทนได้ไหมกับระยะเวลาวันเดียวกับสี่ร้อยห้าสิบคูปองอันนี้แล้วแต่คนทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ไม่ทนแต่เป็นผมผมทนครับผมบอกตรงนี้โอเคมาแล้วก็อืมต่างๆนานาก็คือ ข้อสี่เลยกันนี่นี่อันนี้ของดีนะผมว่าการันตีรางวัลพิเศษที่คุณเลือกภายในแปดช่อง แปลว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าแปดช่องจะใช้กี่คูปองแต่ว่ายังไงอ่ะมันจะได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมบวกให้แวบๆก่อนแปดช่อง แปดช่องใช้สองร้อยเจ็ดสิบคูปองเองว่ะทุกคนแปลว่าไอ้ตัวคุณที่เติมสิบบาทอ่ะเติมแบบเติมรายวันแล้วคุณได้มาห้าร้อยเหรียญเนี่ยอาจจะได้ skin แบบ legend อันนึงเลยนะโอ้ my god ก็ดีอยู่นะครับผมอ่ะแล้วก็อะไรอีกมีอะไรอีก เอ่อ อ๋อ อันนี้เป็นรางวัลแบบ Milestone หก ช่องได้แพ็ครูปโปรไฟล์ สิบสอง ช่อง เอฟเฟกต์สังหารและวิ่งนะครับ ยี่สิบแปด ช่องได้ปุ่มและป้าย อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม โอ้ อันนี้ก็มันก็จะมีบอก rate ครับว่าช่องที่หนึ่งถึงห้าเนี่ย rate เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผม ผมว่า rate ที่น่าจะเป็นไปได้นะ อาจจะต้องถึงแบบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลุ้นๆนะครับผม อ่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนึ่งในสามเลยนะ โอเค แล้วก็คูปองที่ใช้ครับผม ผมบวกมาแล้ว มันคือ สามสิบ ช่องอ่ะ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คูปอง แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่มีหินเจ้าหญิงนะครับ มันจะเหลือ สมมติมี ห้าร้อย เหรียญแบบที่ผมมีเนี่ย มันจะเหลือเหมาเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะ แพ็คร้านก็อาจจะเป็นแบบ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท สี่พันเก้าร้อยหกสิบ คูปองมันยังขาดอีกนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวผม config เพิ่มไปให้ อ่า ถ้าสำหรับทางแชทเนี่ย คือคุณบวกไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทเลย ผมคิดเลขเร็วๆนะ สามพันเก้าร้อย แปดสิบห้า บาทได้ ห้าพัน กว่าๆคูปองเดี๋ยวขึ้นให้ อันเนี้ยคือจบแน่นอน คือเหมา เหมาตึงแน่นอน เดี๋ยวใน ในแพ็ค ในเว็บ เดี๋ยวผมไป config ให้ ผมอาจจะเป็นแบบ สามแปดสี่ศูนย์ บวกอีก สี่สิบเก้า บาท อะไรอย่างงี้นะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวขึ้นให้ แล้วก็หรือว่าไปดูในเว็บไซต์อ่ะ แล้วก็มันจะมีจิ้มเลยว่าเป็นเหมา Krixi เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรีบไป config ก่อน เดี๋ยวตัดต่ออะไรต่างๆนานาก่อนนะครับ วันนี้ผมจะเริ่มใช้ ไอ ดี ตัวเองเลยนะ ไอ ดี นี้คือแบบมันเป็น ไอ ดี ที่ให้คนยืมในไลฟ์นะ แบบเวลาผมไลฟ์แล้วก็เล่นทุกคนมายืม skin ได้นะ คือผมจะไลฟ์อยู่สอง ไอ ดี คือ ไอ ดี หลักมีทุก skin กับ ไอ ดี นี้คือมีประมาณ เก้าร้อย บวกๆนะครับผม อ่า ผมเริ่มด้วย ห้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด นะ โอเค จริงๆอ่ะ ผมใจจริงผมอยากจะเปิดทีละช่องไปเลยเว้ย จะได้รู้แบบรู้ rate แต่ว่าไม่เป็นไร มันมี มันมีราคาข้างล่างอยู่แล้วนะ ก็ตามนั้นเลยอ่ะ ขอกดห้าช่องก่อนครับ มับเข้าไป ไม่ต้องแสดงอีก ชิบะดาเข้าไปโดนครับผม อ่า ต่อไปคือเวลากดรังผึ้งอ่ะ ทางที่ดีควรจะกดให้มันลงกับ ไอตัวที่มันบอกเนี่ย มันลงหกช่องก็คือเปิดแค่ช่องเดียวนะครับผม ตรงนี้ ใช้สามารถใช้หินได้ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวมันเงียบไปแป๊บนึงผมขอเปิดเสียงก่อน ไม่มีเว้ย โอเค ไปกันต่อก่อน เอ่อ ถ้ากดหมดก็จะเป็น สิบเอ็ด ช่องนะครับผม ไป let's go เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้ลืมดู อ่า แปลว่าเหรียญน่ะ มันคือแทนคูปองแหละ หนึ่งเหรียญ โอ้โห คือคุ้มมากนะทุกคน กดแปดช่อง คือแนะนำเลยว่าเติมปองต้นเดือนนี้อย่าพลาดเลยนะครับ เหมือนคุณได้แบบพวก skin ฟรีอีกหนึ่งอันอะแบบ random นะ โอเค ไปกันต่อ อันนี้ สิบเอ็ด ช่องแล้ว ไป สิบสอง ช่องครับผม มับเข้าไป มีส่วนลดไหม ไม่มีก็แข็งยังอะส่วนลดอะ ไปครับ อีกห้าช่องผมไล่เรียงไปเลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะ มับเข้าไป เปิดไปแล้วสิบเจ็ดนะครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่ะตรงนี้จริงๆเปิดทีละช่องอ่ะง่ายๆสุดเลยนะครับผมมับเข้าไปอีโมจิแบบแบบเจ้าอ่ะแบบเจ้านะครับผมอ่าขอยี่สิบห้าก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือไอ้ติ่งเหลือไอ้ติ่งตรงกลางไว้บับไอดีผมอ่ะหยิบมาช่องก็จบแล้วนะครับอืมไปกันต่อครับอ่าตอนนี้คูปองเหลืออยู่ สองพันเจ็ดร้อย นะเราเริ่มด้วยเท่าไหร่อ่ะ ห้าพันแปดร้อย เหมือนหายไปแล้ว สามพันหนึ่งร้อย โดยประมาณนะครับผม สามพันหนึ่งร้อย บวกกับโอ้โห ห้าพัน คูปองอ่ะก็คือราคาที่ผมคิดให้แหละคือ สามสี่แปดแปด นะลบกับอ่ะไอ้อันนั้นอะลบกับห้าร้อยก็คือ สี่เก้าแปดแปด นะครับผมอ่าแนะนำว่าเปิดทีละช่องครับผมอ่าเยอะไปเปล่าวะคลิปนี้นะขอขออภัยด้วยคือเดี๋ยวนี้แก่แล้วมันคิดไม่ค่อยออกทุกคนยี่สิบหกช่องมาไหมยี่สิบเจ็ดช่องยี่สิบแปดช่องเป็นไงอย่าให้ต้องถึงมืออย่าให้ต้องมือถึงมือพี่นะครับผมตรงนี้นะยินดีด้วย Facebook Gor Or For คุณได้รับ Majo Hime Krixi นะครับผมจัดไปเลยมาเหมือนคูปองที่หายไปทั้งหมดอืม ห้าพัน เอ้ย สี่พันสองร้อย คูปองนะถ้าผมบวกเลขไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นแบบเป๊ะๆให้อีกทีนึงก็เอาเรื่องแต่ว่าผมได้ปุ่มได้ป้ายอ่านี้ราคาที่ผมบอกเนี่ยคือได้ปุ่มได้ป้ายนะครับโอเคมีมีการเตือนอยู่สองเรื่องนะหนึ่งคือร้านเติมเกมหาร้านที่ไว้ใจได้ครับสองคือเรื่องปุ่มเรื่องป้ายเนี่ยสมมติว่าเกิดคุณดวงดีก่อนคุณก็ต้องตัดสินใจอีกว่าคุณจะเอาปุ่มเอาป้ายไหมแต่ว่าผมจะบอกความจริงของปุ่มกับป้ายให้นะว่าป้ายเนี่ยมันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อคุณเล่นดีแล้วก็เห็นแค่แบบแป๊บเดียวนะครับส่วนปุ่มเนี่ยมันจะไม่มีใครเห็นไม่มีใครรับรู้กับคุณเลยยกเว้นตัวคุณเองหรือว่ายกเว้นว่าคุณเป็น content creator ที่มาเล่นกับคนดูหรืออะไรเงี้ยคุณจะได้ใช้เสพปุ่มแค่นั้นก็เทรดกันเอาเองครับแบบก็ตัดสินใจกันเอาเองว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับแต่เป็นผมนะสมมติว่าเกิดคลิปนี้ดวงดีผมก็ไม่ไปต่อนะครับผมผมก็จะเอา ไอ ดี หลักเนี่ยไว้รีวิวปุ่มป้ายนะครับผมเอออ่าอันนี้แล้วแต่ทุกคนจริงๆช่วยว่าได้จริงๆนะครับผมไปไปรับของแล้วก็รีวิวกันเลยอืมไปฮะของทั้งหมดก็น่าจะถูกส่งมาที่จดหมายรับแบบกระแทกไปเลยครับผม
本来の自分を見つけよう。
แค่นั้นมาเชิญชิโบโอ้โหน่ารักอะตัวเนี้ยตัวที่เป็นจิบิเนี่ยว้าเธอกับฉันร่างเงาของกันและกันไปเราไปสืบความเวิ้งว้างกันไอโฟนโอ้โห
魔女の大冒険へようこそ。
แล้วก็เป็นแมวแมวช่องเจ็ดตึงนี่ผมไม่ได้สั่นจอมือถือนะมันสั่นเองนะนี่ปิ้งครับผมเลิศเลิศ <laughs> นี่แม่มดน้อยโดเรมีชัดๆนะครับผม ตืดตืดตืนโอ้โห ไอเพลงเพราะเพลงเพราะนะครับผมอ่าแล้วก็ได้เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ยี่สิบห้ากับยี่สิบสองวันสามสิบวันต่างๆนานานะครับผมไปเดี๋ยวไปแกะทีละอันเนี่ยอันนี้กรอบนะโอเคอ่ะแกะของอย่างแรกครับ แพ็ครูปโปรไฟล์และอีโมจิ majo hime นะครับผม ต่อไปจะเป็นปุ่ม ป้ายประกาศนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปรีวิวกัน สุดท้ายน่าจะเป็นตัวเอฟเฟกต์วิ่งท่าเต้นต่างๆนานานะโอเค อ่าตัวเอฟเฟกต์วิ่งหลังจากแกะแล้วต้องแกะอีกทีหนึ่งนะครับผมไปเอฟเฟกต์สังหารก่อน ผมจำได้ว่ามันดีนะ เอือแล้วก็มีตัวตุ๊กตาปลาหมึกเขียวๆออกมาแย่ ทำปากจูนะครับผม โอเคต่อไปครับเอฟเฟกต์วิ่งผมจำได้ว่าสวยๆเหมือนมีแบบดิสโก้อะไรวิ่งอยู่วงกลมอยู่ข้างหลังนี่เหมือนจาน เอเลี่ยนอะ จานบินจานบินโอเคตามนั้นเลยนะครับผมอีโมจินี่ผมไม่แน่ใจเลยอาจจะหาไม่เจอแล้วนะ อันนี้คืออะไรอีโมจิถ้าผมแลกเปลี่ยนไปอ้าวเปิดไปเลยโอ้แทนที่จะขายนะครับผม หายากนิดนึงอีโมจิขออนุญาตข้ามนะครับผมไปไปแต่งโปรไฟล์ก่อน นี่ กรอบนะครับผมรูปโอเค อ่าข้างล่างมุมซ้ายล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวแมว ที วี เจ็ดสีของผมนะครับผมแล้วก็รูปโปรไฟล์เนี่ยมีความวิบแบบ glitter เล็กๆเลยอะแบบ โปรยโปรยจากถุงห้าบาทแพร่แล้วก็แบบบางๆเลยนะครับผม โอเคต่อไปโอ้โหจริงๆใส่กับ skin นี้ก็เข้าอยู่นะไปเราไปเปลี่ยนนิดนึงครับ คริกซี่ก็มีหลาย skin นะผมเข้าใจว่า ไอ ดี นี้นี่จะขาดอยู่ประมาณ สองสาม skin นะโอเคไป นี่เลย majo hime เฮ้ยเป็นอันนี้ก็แบบน่ารักนะแบบเป็นแบบอนิเมะเต็มๆดีนะครับผมแต่ว่าเป็นโมเดลนี้คือแบบวิบวับนะครับผมหมวกนี่คือผมผมชอบหมวกตั้งแต่ ที่รีวิวคราวที่แล้วนะแล้วก็มีการแบบเอฟเฟกต์แบบดีดเปาะดีดแปะนะครับผมไม้กวาดเปลี่ยนสีไม้กวาดมีชีวิตขึ้นมานะครับผม ข้างล่างนี่คือตัวการ์ตูน ญี่ปุ่นผมเข้าใจว่าญี่ปุ่นนะอ่านว่าซูโบเซแฮแบแฮแล้วก็ไปเขียนว่านิวอยู่ข้างหลังนะครับผมตรงนี้นะโอเคปาเราไปรีวิวเอฟเฟกต์กันเลยครับที่เหมือน ไอ ดี นี้ขาดอยู่สองตัวนะครับหนึ่งก็คือทัตสึมากิคือตัวตึงๆของมันอ่ะมีทัตสึมากินี่แหละครับกับตัวนี้แหละที่แบบ แพงอ่ะตัวแพงนะ
幾年の世界を経ても。
โอเคแต่ตัวสวยๆก็เยอะอ่ะเอฟเฟกต์มันแบบเล่นได้เยอะอ่ะผมก็เลยต้องเอาแม่มดน้อยคุโรมิมาสู้กับแม่มดน้อยคริกซี่นิดนึงนะครับผม ยึดเมียมานิดหน่อย โอเค
初心だけは変わらない。
น่าจะญี่ปุ่นนะทุกคน ทุกคนว่าไหม แต่ทำไมตัวอักษรสองตัวแรกมันจีนๆวะ ไม่รู้เลยทุกคน ใครมีความรู้เรื่องภาษาศาสตร์ก็จัดมา นี่เต้นครับผม นี่เป็นการเซิร์งกับไม้กวาดครับ เต้นรำกับไม้กวาดครับ เป็นจังหวะวอลครับผม ตึงตึงนี่มีคำนับก่อนทานะตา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 หมุนครับผม นี่ไม่มีแทงโก้เพราะแทงโก้มันตึดตึดเตดเตดตึดตึดนะครับหัวหัวต้องส่ายนะครับผมมึนไปหมดแล้ว ต่อไปครับ ปุ่ม ตรงนี้ตรงนี้ปุ่ม เปี้ยงเข้าไป มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ เอาจริงๆไม่ได้ผมสำหรับตัวผมไม่ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่ว่าน้องๆหลายคนก็ต้องการปุ่ม ร่างกายต้องการปุ่ม ไปเลยทดลองเด้ ไม่เหลืออะไรละโอเคครับ เนื่องจากเป็นตัวตึงนะ ต้องเดินตั้งแต่ออกจากฐานครับ
自分と正直に向き合うことも
เดินออกจากฐานไปไง ขี่จรวดครับ
勇気の一つよ。
ปุ้งกลายเป็นไม้กวาดนะครับผมแมวมันจะแปลงร่างเป็นจรวดเนาะโอเค การตีธรรมดาครับผมเป็นการ ปั่นตัวแบบกังหันออกไปเปาะแปะเบาะแบะนะครับผม
放送間近。
skill หนึ่งครับ แมวหมุนผมจำได้เลยแมวหมุน ปิ้ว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 เป้าเป้าเป้าปะปะเป้าปะปะเป้านะครับผม ไป skill สองครับ อันนี้สวย นี่เป็นแบบเป็นตัวโมเดลตัวเองครับขึ้นไปครับ แล้วก็เป็นรูปหุ่นยนต์ด้วยนะ มีสองแบบนะครับผมเป็น random นะ
放送中。
ปุ้งครับ เป็นรูปตัวเองกับเป็นรูปหุ่นยนต์นะ ปาดมันทิ้งไปก่อนนี่ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ครับผม อันนี้เป็นตัวเองอันนี้หุ่นยนต์ เป็นตัวแบบจิบิกับเป็นตัวหุ่นยนต์นะครับผม แล้วแต่ว่าเขาจะออกมาให้เราแบบไหน
ご注目。
นะครับผมตรงนี้
ご注目。
โอเค ส่วน skill ultimate ครับผม
新しい魔法
คือผมบอกเลยว่าแบบมีคนมายืมผมเยอะมากนะ skin เนี้ยแสบตาแบบ แสบตา แล้วเล่นกับแบบพวก
連続
อะไรวงๆอ่ะ ไม่ไหวจริงแบบนาคอส dimension อะไรเงี้ยแบบเอฟที่มันเอฟเฟกต์อลังการแบบดูไม่รู้เรื่องอ่ะ ตายแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ แล้วก็คือใครมือถือช้าก็โชคดีด้วยนะครับผม
大
เออ ก็
新しい魔法
เต็มอ่ะ ทุกคนเรียกว่าเต็มนะ โอเคไปยังเหลืออีกอันนึงครับ นี่ปุ่มนี่อนาล็อกนะ โอเค แล้วก็ต่อไปครับ warp ครับ
冒険は
นี่มีแมวขึ้นมาครับผม แล้วก็มีจอขึ้นรอบตัว มีแม่มดแยกกันมาสี่สิบแปดร่างนะผม ประมาณห้าตัวนะแม่มด รวมตัวเองนะ อ่า ปั๊บจอขึ้นแม่มดปิ้ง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 ครับผมสี่ตัวทุกตัวเข้าปากแมวแล้วก็แมวตุ้ยอย่างเงี้ยครับผมแวะนะครับผมตามนั้นเลย อ่า ป้ายประกาศเหลือเหลืออีกนิดนึงป้ายประกาศนิดเดียวเลย โอเค
イースターエッグにご注目。楽天大放
เออนะครับผมกระพริบตาหนึ่งทีว่าแบบคือสมมุติว่าใครที่แบบได้ยี่สิบห้าช่องอ่ะเป็นผมผมไม่ไปต่อนะเออจริงๆแต่ว่ามันก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกคนจริงๆอ่ะนะครับผมเหมือนผมจะโดนไป สี่พันสองร้อย ป่ะเออก็ถามว่าแพงไหมก็แพงครับเพราะฉะนั้นการที่แพงแล้วเราต้องหาที่ที่ไว้ใจได้จริงๆนะเออคือคือผมบอกงี้ใครที่จะเติมเงินด้วย Open ไอ ดี ได้อะคุณต้องไปดูสภาพแวดล้อมของเขาก่อนว่าเขามีเงิน ห้าหมื่น พอที่จะไปวางที่ Garena ไหมอ่ะนึกออกไหมเออคือแบบดูดูนิดนึงเช็คนิดนึงสมมติว่าคุณแบบอยากเติมกับคนธรรมดาจริงๆนะอยาก แล้วไอ้รับกด skin ผมไม่แนะนำเลยนะคือมันมันเป็นแค่เปิดป้ายยี่สิบแปดป้ายอ่ะไม่มีอะไรซับซ้อนไม่มี logic อะไรซับซ้อนแล้วก็อะไรถึงอะไรซับซ้อนอ่ะผมก็ไม่แนะนำให้ไปจ้างร้านกดเพราะว่าผมอ่ะรีวิวให้ดูหมดแล้วแบบดูทุกแง่มุมแล้วตั้งใจดูนิดเดียวนะจะได้ไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงนึกออกปะโอเคครับสำหรับวันนี้หมดแล้วนะครับถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยมันจะขึ้น สี่หมื่น แล้วนะช่วยหน่อยอีกห้าร้อยเท่านั้นครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บปุ๊